สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าบรรจงค่ะน้าบรรจงเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นคนสร้างบ้านเนาะค่ะกำลังสิสร้างบ้านเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ย่างไปส่องเบิงแล้วเพิ่นก็เห็นหมาตกในสางเนาะค่ะสองโตวค่ะลาค่ะ ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันต่อไปอีกว่า เพิ่นเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้ชายแล้วเพิ่นก็ได้อุ้มเด็กน้อยนำค่ะ แล้วน้าบรรจงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะ สาวหนิงก็สิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าบรรจงพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าบรรจง สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้าบรรจง พร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าจงค่
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับน้าจั
ะ
บสวัสดีครับ
งครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพูน Channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าบรรจงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับ ครับผมนายบรรจงมัตตไสครับ
มาแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงานก่อสร้าง
อืมครับนายบรรจงเพิ่น
กับเพิ่น
อืม
ก็มีงานประจำเนาะครับเนาะงานก่อสร้างครับผมรับจอบพิเศษครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาค่ำจังหน่อยครับผมเพราะว่านายบรรจงเพิ่นเหลืองานค่ำบ่าวตะพูนกระถาครับผมถาเอาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมครับค่ำบันไดกระถาเนาะครับเนาะครับผม
งานก่อสร้าง
ค่ะน้าบรรจงฝันว่าจังไดเนาะค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าเพิ่นนั่นชวนกันสิไปเมืองนอกไปเฮ็ดงานเมืองนอกแต่ว่า
ไผครับส่วน
อันจักมันไผแต่ว่าหั้นเพิ่นชวนกันแต่ว่าผู้หนึ่งว่า
อืมครับ
อันเจ้านี่บ่ต้องไปดอก ถ้าว่าเจ้าสิสร้างบ้านเจ้าสร้างหม้องหั้นเด้อบ้านนะว่า
อืมครับ
ค่ะ
เออก็เลยว่าเลยบ่ได้ไปเพิ่นว่าอันหมอหมอเพิ่นว่าสิสิสิไปเมืองนอกเลยบ่ได้ไป
อืม ค่ะ
ก็เลยถามเพิ่นว่าห้วยไสเรือนเจ้าเจ้าว่าเจ้าสร้างก็เลยว่าอันนี้เพิ่นก็ชี้ใส่ก็เลยก็เลยย่างไปเบิ่งนี่บ่หม้องเจ้าจะสร้างเรือน
อืม ค่ะ
คือมันคือลุกรุ่นเรื่องแท้มันคือบ่มันคือบ่หาบบ่กามเนี่ยเฮ็ดจั่งใดได้เพิ่นว่าให้สร้างหม้องหั้นเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
มีผู้ผู้ผู้ว่าสิไปเมืองนอกหั้นล่ะ
ครับ
ให้สร้างก็เลยสร้างเลยไปส่องเบิ่งส่องไปส่องมาส่องหม้องเพิ่นสิเฮ็ดเรือนนั่นน่ะส่องไปไปพ้อหลุม
อืม
อืม
ไปพ้อหลุมไปเห็นหมา
หมา
หมาหมาแม่กับลูก
ค่ะ
อืมหมามีลูกอ่อน
อยู่แม่ แม่อ่อน
ครับ
อยู่ในหลุมนั่น
ครับ
อืม
ก็เลยว่าห้วยคือเฮ็ดจั่งซี้มันหมาผู้ใดล่ะโอ้ยหมาข้อยนี่แหล้วเพิ่นว่า
อืม
เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้คือเอาไว้ลงหลุมจั่งซี้โอ้ย ข่อยเอาไว้แนวนั้นละเพราะว่ามันกวนเพิ่นว่า
อืมครับ
ค่ะ
ข่อยก็เลยเอาลงไว้หัน
อืม
คนเสียแต่สร้างมันมากวนนะว่า
ค่ะ
เออโอ้ยข่อยก็เห็นข่อยก็สิโตนมันเด้มันเบิ่งมึงเบิ่งมันนั่นซอยลูกมันนั่นเลยว่า
ครับ
ลูกมันกำลังบืนขึ้นเข้าฮอดจะเทิงปากสร้างแล้ว
อืม
ค่ะ
ย่านมันตกเด้เฮ็ดจังได๋น้อว่าน้อเลยว่าเพิ่นนั่นน่ะหมามันนั่นเอามือเอามือหับลูกมัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันคลานขึ้นขึ้นฮอดฮอดปากสร้าง
ลูกหมาหลังคานขึ้นกำลังสิฮอดปากสร้าง
แม่นมันเอามือมันน่ะหับลูกมันมันย่านลูกมันตกลง
ครับ
เนาะว่าก็แนวทางคือคือฝันมันก็หูเมื่อเลยติ
อืม
ก็เลยเห็นหมาอันสิขึ้นปากสร้าง
อืม
แล้วตัวเลขล่ะครับน้าบรรจง
ดูเด็กก็มักอยู่
ตัวใดครับ
เว้านำเด็กหมาก็มักเลขหมานี่แหละ
เลขหมา
เลขหมา
หมาตัวใดล่ะ
เลขหมาตัวใดครับน้าบรรจง
เลขหมาก็ถ้าเป็นเด็กล่างเป็นล่างเลขล่างก็มักก็มักหาหาสิบเอ็ด
หาหนึ่ง
หาหนึ่งเด็กเด็กตัวอันเด็กบนก็เก้าเอ็ดเนี่ย
เก้าหนึ่งเนาะค่ะ
เก้าหนึ่ง
บนเก้าหนึ่งล่างหาหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
เด็กหมาหน่อยหมาใหญ่
ครับ
ค่ะ แล้วหลุมนี่บ่เอานำบ่คะหลุม
หลุมก็เป็นศูนย์ก็คือมักอย่างนึงก็คือมักหาศูนย์อยู่
หาศูนย์นำ
ห้าศูนย์
หาศูนย์เพราะ
เนาะค่ะ
ครับ
ว่าเฮือนเฮือนมันก็อยู่บ่ไกลกันกับอันเฮือนก็น้ำหาอยู่แล้ว
อืมครับครับ
ค่ะ
อืมอาจจะเป็นเด็กเบิ่นก็ได้เลย
ครับ
อืม
มื้อนี้คือกันเด็กงวดนี้อาจจะเป็นห้าห้าเก้าก็ได้
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้าเว้าถึงตัวเลขที่มักที่น้าบรรจงสิให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี่น้าบรรจงสิให้ตัวใดคะ
เป็นได้เบิด
ถ้าสามตัวอะถ้าสามตัวให้ตัวใด
ถ้าสามตัวนี่มัก
ค่ะ
มักเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
แม่น
บาทนี่สองตัวเหรอคะ
มักเก้าห้าหนึ่ง สองตัวก็เก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้า
สองตัว
สองตัวนี่หรือจะเอาเก้าห้าก็ได้
เก้าห้า
เก้าห้าก็ได้เอาน้ำเอาน้ำตัวน้ำเฮือนน้
ครับ
น้ำเฮือนน้ำ
ำเออเฮือนน้ำเฮือนมันก็หาอยู่แล้ว
เงื่อนก็ เงื่อนก็เป็นหา
อืม
เออแล้วว่าบ่ต้องไปเมืองนอกแล้วว่า
อืมครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮือนซะแล้วว่าเฮ็ดเฮือนหม้องหั้นน่ะแล้วว่า
ค่ะ
เฮ็ดใส่
หลังเรือนได้สร้างแล้วบ่ครับเรือน
สร้างกำลังเป็นห้างนี่ล่ะขึ้น
โอ
อืมสร้างแล้ว
ห้างแล้ว
้
เริ่มสร้างแล้ว
สร้างเริ่มสร้าง
บ้านเลขที่เหรอคะ
บ้านเลขที่นี่คือสิบ่ฮู้หรอกเพราะว่า
ครับเพราะว่ากำลังสร้าง
เขากำลังสร้างนะกำลัง
ค่ะ
อืมครับผมครับ
สร้างบ้านใหม่
อืม
อาจจะบ่แม่นเด็กตัวเก่าหรอกเด็กตัวใหม่อยู่เพราะว่าแล้วว่าสร้างบ้านใหม่แล้วว่าเขาให้สร้างบ่ต้องไปเมืองนอกเด้อเจ้าเด้อแล้วว่าให้เจ้าสร้างบ้านซะก็เลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่แรกถามว่าห่วยไปจังได๋เดี๋ยวนี้เสียเฮือนนี่แหล้วแล้วว่านะ
ค่ะ
ท่วงเขา
ครับ
อืม
ก็เลยไปเบิ่งสถานที่หม้องเพิ่นเฮ็ดเฮือนน่ะ
ค่ะ
ไปเห็นหมาอยู่ในสระ
โอ้
แต่ว่าแน่ๆมาฝันมันฝันยาวหน่อยๆหนึ่งอยู่เลย
ครับ
สร้างก็สิบ่เป็นศูนย์บ่น้าบรรจง
แล้ว ฝัน
บ้านนี้
ฝันมาฝันขอจิแกงฝัน หลังจากเที่ยงคืนเนี่ยมาฝันขอบสิแกงฝันว่าเด็กหน่อยย่างมาหา
อืมอัน
ค่ะ
จ้ามันลูกผู้ใดอ่ะ
นี้เป็นฝันที่สองแม่นบ่ครับ อันนี้เป็นฝันที่สองแม่นบ่ครับ
ฝันต่อฝันต่อกันแม่นบ่คะอืม
ฝันที่สอง ฝันต่อกัน ฝันขอจิแกงนี่ว่าประมาณ ตีสองตีสามนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าเด็กหน่อยจักมาแต่ไส แต่ว่ามาผู้เดียวมาหานั่น
อืม
ค่ะ
หน้าแดงเด้
หน้าแดง
อืม
หน้าแดงคือจังเด็กหน่อยยัง
คืน
แต่ว่าคนเด็กหน่อยมันคือหน้าแดงคือจังคือบุกพริกนี่
อืม
ครับ
คือจังคือเด็กหน่อยออกใหม่นี่ล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะค่ะ
มาแล้ว ความคิดนั่นอยากได้มาเป็นลูก
ครับ
แม่งไปไสคือปอปล่อยลูกมาจังซี่เลยว่าไม่กูอุ้มมึงแน่เลยว่ากูก็อยากได้อยู่แล้วลูกผู้ชายก็เลยว่า
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยอุ้มมันมันก็ยิ้มให้
อืม
หลังจากนั้นอุ้มอุ้มอุ้มเขาแล้วว่าก็เลย ว่างเขาบาดมันก็ ย่างไปบาดย่างสงสัยสิย่างไปหาแม่บ่กันหันบ่เห็นแม่ย่าง
ค่ะ
หล่มย่างหล่มย่างหล่มอยู่ ก็เลยแต่เนี่ยว่าโอ้อย่าตกน้ำเด้ออย่าตกน้ำมันแนมไป
อืม ค่ะ
ในความฝันน่ะแนมเบิ่ง พูดมันก็ไป
ส่วนมากเด็กน้อยนี่
พุ่นเนี่ยไปไปไกลเติบได้มันไป
ค่ะ
เลยว่าอู้แม่นไปไสคือบ่เบิ่งก็เลยเธอไม่แต่ว่าแม่นไปไสคือบ่เบิ่งดู
อืม ค่ะ
คือปล่อยลูกย่างอยู่ผู้เดียวเลยว่า
อืม
ในความคิดนั้นว่าอยากได้มาเป็นลูกเด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า หันเขาเขาย่านเขาว่าว่าโอ้เขามีแม่มีหยังหั่นนะ
ถ้าให้น้าจงตีเป็นตัวเลข
ค่ะ
ฝันตัวนี้น้าจงสิตีให้ตัวใดครับ
มักอยู่ ถ้ามันเด็กสามตัวเลย
ตัวใดครับ
คอยกันน้ำเจ็ดเนาะ
ครับ
เจ็ด เก้าหนึ่ง
เก่าเก่านี่มาแต่ไสครับน้าจง
เก้าก็คือหมายความว่าอุ้มเด้
อืมอุ้มเป็นเก่าบ่
อุ้มเล็กหน่อยอุ้มมันเป็นเก่าเลยอุ้มเล็กหน่อย ฟันไว้อุ้มเล็กหน่อย
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เล็กหน่อยก็น้ำหนึ่ง ได้อุ้มอุ้มเล็กหน่อยเลย
อุ้มเล็กน้อย
อืม
อ่าได้อุ้มเล็กหน่อย
ครับผม
อุ้มเป็นเก่าเลย
เด็กน้อยต้องมีหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
มีหนึ่ง
สิเป็นหนึ่งหยังล่ะ
ก็คนน้ำเจ็ด
เด็กน้อยผู้ชายสิเป็นหนึ่งหยังผู้ชายเป็นหนึ่งสิบ่เก้าหนึ่งหนึ่งบ่คะ
สมมติเป็น อาจจะเป็นเด็กเบิ่นก็ได้แล้วว่าคือคือผมว่านี่มันมัน เอาน้ำข้นเนี่ยเพราะว่าได้จับได้บายได้อุ้ม
อืมค่ะ
มันก็อาจจะเป็นน้ำคน
ก็เอาตามหน้าบรรจงเนาะค่ะ
คือฝันชุดก่อนนี่ฝันว่าตีหมอนั่น มันยังออกตามนั่นเลยแม่นได้
ค่ะ
ตีเขานั่นเขาก็ซื้อจุน
ค่ะ
แต่ตบเขาเต็มๆเนี่ย
ครับ
จงกับเจ็ดเพิ่นว่าจุนกับเจ็ดชื่อเจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดอีใด
อืมครับ
อืมค่ะ
มันก็ออกจังซั่นเลย
ค่ะ
ตามน้ำเลย
ลักษณะ ออกในน้ำคนเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ตบเขา
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
เขาก็ซื้อจุนว่าแต่ของก็ซื้อจงว่ามันก็เลยเขาก็เลยซื้อเจ็ดเจ็ดเขาก็ถือ
อืม ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบรรจงเนาะค่ะ
นี่ได้ว่าได้อุ้มนี่
ครับ
เอาน้ำคนอุ้มโลด
ค่ะ
คนก็เจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะก็เอาตามน้าบรรจงเพิ่นตีให้เนาะค่ะ เป็นความฝันของเพิ่นค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี อยากตีแตกต่างจากน้าบรรจง ก็สามารถตีได้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าบรรจงในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้าบรรจงหลายๆที่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณค่ะน้าบรรจงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบรรจงค่ะน้าบรรจงนี่เพิ่นกับฝันเห็นคนสร้างบ้านเนาะค่ะกำลังสิก่อสร้างเฮ็ดบ้านเนาะค่ะ แล้วพอเพิ่นไปเบิ่งไกลๆเพิ่นก็เห็นหมาตกอยู่ในสางเนาะค่ะสองโตวค่ะ แล้วน้าบรรจงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เลขสามโตวค่ะ ห้าห้าเก้าห้าห้าเก้าเป็นเลขที่เพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งค่ะ ตีจากฝันค่ะ แล้วก็ เลขสองโตวเนาะค่ะเก้าห้าเก้าห้าค่ะ เลขที่เพิ่นตีจากฝันเพิ่นมักเนาะค่ะ ส่วนเลขบนเพิ่นว่าเน้นบนเนาะค่ะกับเก้าหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เน้นบนเพิ่นให้มาเลขสองตัวเก้าหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วเลขสามตัวอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะสี่สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่เป็นเลขที่แอดตีให้เนาะค่ะหมาสองตัวตกส่างค่ะ แอดก็เลยตีเป็นสี่สี่ศูนย์ค่ะ ส่วนหาหนึ่งหาหนึ่งนี่เป็นเลขล่างเนาะค่ะ เลขเพิ่นมักเพิ่นว่าค่ะ ให้เอาลงล่างเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เลขเพิ่นตีให้จากฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีเป็นหาศูนย์นำค่ะ เลขสองโตวค่ะหาศูนย์หาศูนย์แล้วเลขสามโตวค่ะ เพิ่นตีเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่เพิ่นตีจากเพิ่น ฝันว่าเพิ่นได้อุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาเพิ่นเป็นน้ำเจ็ดเนาะค่ะ อุ้มก็เป็นเก้าเพิ่นว่าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเด็กน้อยผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ เป็นเจ็ดเก้าหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าบรรจงเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าบรรจงเบิดสุขุสุคนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ อย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนค่ะ อย่าลืมว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ อาจจะกลับหัวก็ได้ค่ะ แล้วก็หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันค่ะ จากหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ด จากเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งหรือจากเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม อันใดก็บ่แน่บ่นอน แต่ว่าถ้าเฮามักตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ แต่ไผ เบิ่งแล้วอยากกลับอยากกัน ก็จัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวนิ้งพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ